โจอี้รับอัพค่าตัวการันตีเล่นโชว์ถวายชีวิตไม่หวั่นคนขุดอดีตเผยเป็นวัยรุ่นไทบ้านใส่หูคีบหนีบแต่เดินจากบ้าน โจอี้อัพค่าตัวเรียกว่าเป็นปีทองของนักร้องชื่อดังโจอี้ภูวศิษฐ์เจ้าของเพลงดัง100 ล้านวิวณหน้าทองทำให้คิวงานแน่นยาวไปถึงสิ้นปีเลยทีเดียว โดยนักร้องหนุ่มได้เปิดใจหลังมาร่วมงาน The Guitar Max Award 2023 ที่ไอคอนสยามยอมรับว่าได้อัพค่าตัวขึ้นตามความเหมาะสมแต่การันตีทุกโชว์เล่นถวายชีวิตเพื่อแฟนเพลง และแม้ว่าจะเป็นศิลปินมีชื่อเสียงแล้วก็ยังรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่แฟนเพลงเข้ามาทักทายและเริ่มปรับตัวได้แล้วใช้ชีวิตปกติแต่งตัวสบายๆใส่หูคีบเดินออกจากบ้านไม่หวั่นหากมีคนขุดอดีตเพราะตนคือวัยรุ่นไทยบ้านทั่วไปไม่เคยมีอดีตไม่ดี งานแน่นค่าตัวอัพขึ้นเยอะอัพค่าตัวขึ้นครับตอนแรกค่าตัวไม่มากพองานเยอะเริ่มขึ้นค่าตัวนิดหน่อยครับขึ้นตามสเต็ปไปแต่ละเดือนแต่ก็ยังไม่แพงครับสมเหตุสมผล ผมเล่นถวายชีวิตครับงานเยอะห่วงสุขภาพบ้างไหม เป็นห่วงอยู่ครับผมเป็นเกิดกรดไหลย้อนมันดันขึ้นทำให้หายใจไม่อิ่มก็มีความกลัวว่ามันจะเรื้อรังผมก็พยายามรักษาตัวเองอยู่เริ่มไปปรึกษาหมอผมชอบกินเผ็ดและเป็นคนกินข้าวไม่ตรงเวลามันมีผลกระทบต่อการร้องเพลงช่วงที่หายใจไม่อิ่มมากๆเวลาร้องเพลงก็จะหอบ ต้องลดงานลงบ้างนี่ก็ลดแล้วครับลดจาก28งานต่อเดือนเหลือ 16-17 งานลดเพื่อไปถ่ายโฆษณาบ้างอะไรบ้างอยากเร่งทำงานโปะบ้านเร็วๆใช่ครับอยากเร่งทำงานเพื่อวันหนึ่งจะได้ไปหาที่ทำกินใหม่ๆดูบ้าง ทุกวันนี้ปรับตัวได้ทุกวันนี้มีปรับตัวนิดหน่อยก็ยังตื่นเต้นกับแฟนเพลงที่เข้ามาทักทายกลัวเขาจะทักผิดคนหรือเปล่ามางานนี้รปภ.ยังไม่รู้เลยว่าเป็นผมแล้วก็ระมัดระวังเรื่องการเป็นข่าวต่างๆด้วยกลัวตัวเองจะทำสิ่งที่ไม่ดีออก แล้วเราต้องทำยังไงใหม่ให้คนรู้ว่าเราเป็นศิลปิน ไม่มีครับผมใช้ชีวิตทั่วไปไม่มีแต่งหล่อใส่หูคีบออกจากบ้านเลยกลัวโดนขุดอดีตไหมไม่กลัวครับอดีตผมได้เคยบอกไปหมดแล้วว่าอดีตผมไม่ค่อยมีที่ไม่ดีก็เป็นวัยรุ่นไทยบ้านทั่วไปครับผมแก้รอแก้ศูนย์หมดแล้ว ยังเจอเหตุการณ์แปลกๆบนเวทีอีกไหมไม่ค่อยแล้วครับเพราะเราระมัดระวังตัวขึ้นทางค่ายเองก็มีมาตรการเริ่มกำชับทางร้านต้องมีการ์ดมาคุมหน้าเวทีบ้างถ้ามีคนมากๆต้องคอยสังเกตว่าเขาจะมีท่าทีขี้น้ำมาบนเวทีไหมผมไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วตั้งแต่แรกผมเล่นไปมีความสุขไปไม่ได้สนใจโลกรับมือได้หมดครับสบายมากมอเตอร์ไซค์ล้มเจ็บกว่านี้ครับ